ในวันนี้ต้องฟองขออนุญาตร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณพี่สุรีพี่แสงเพชรและคุณดอยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือเด็กบนดอยมากกว่าแปดสิบชีวิตด้วยกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแทนเด็กด้วยนะครับขอบคุณเต็มใจครับบูยาพานนาเลยพ่อแม่พี่น้องคักสุดโอ้ดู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 โอ้โหเป็นเส้นท่านดีที่สุดเลยเนี่ย สบายดีสบายดีสบายดีอ่างี้นี่ตอนรับทุกท่านเขาสูซองของบาลีอีกคือเขาคือเดิมเนาะกาตอนนี้เฮากะอยู่น้ำกันสามคนด้วยกันเนาะก็จะมีทางคู่ดอยคู่คิวเนาะแล้วก็ดำเปาลาวลาอยู่บ้านแม่ละ <c oughs> <c oughs> แม่ละตอนนี้เฮากะเดี๋ยวกันน้ำมาอืมเดี๋ยวกันน้ำมาตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ที่พักอยู่เฮากำลังจะพากันออกไปดินอยู่ นในเก็คูคิวบอลลี่วะอย่าไปเชิดทัานทุกคนนะไปเชิทันเช<อ>ียงรายภาวันยังบม่เคยไปแจ็คเทอร์เลยคู่ดอยเคยไปบอกบอ๊วบ๊วเคยเนาะบ๊วเคยไปจ้า<อ>ไปว้าวว้าวแค่นั <c oughs> ้นเองก็พูดได้คำเดียวคือว้าวแบบแปลกหูแปลกตาเลยเนาะ <c oughs> คู่ดอยนี่โอ้สอยิย้นอนอะไเห็ดบอลแปลกๆนี่อยู่ว้าวอย่างเนี้ยกาเมือนี้เท้ากามีเครื่องยักษ์จะซื้อนี่ยล่ะ อาจจะไปเบิรงนเบิรนก่อนบาเงินเขาจะถึงมันหรือพอถ้าว่าเงินถึงกะซื้อมาถ้าว่าเงินบพ่พอกะอดเอาเมือ่อ้หค่กยซื้อนะอันนี้ก็เลยว่าจะพาพ่อแม่ี่นองไปเบิรงนํากันว่าเชนท่านยู่ที่เสียงรลยเป็นแนวใดอจะอ่ายิ่งไง่หลังการซ้าใด้เฮากับ่เคยไปดกเยกันโอเคตอนนี้คู่คิวกัได้โทรบอกรถเนาะรถตุกต๊กๆเนาะตุ๊กตอ่าที่จะมาหับที่ได้ <G ül üyor> กะเราถ่าบงึงน้อยนึงก่อนเนาะโอเคเนาะโอ้รวดเร็วทักใจสปเปริร์รหเพิ่มาทีเรียบร้อยสบายดีมาไวอยู่เนาะโอว่าอยากไปเซ็นทัานจัมโบ้สาธู ขันเงาใช่นี่แน่โอ้กินคู่ด้ยเนาะโอเคเดี๋ยวเราพบกันอยู่อ่าเซ็นทัตเลยวนะโอเคตอนนี้เขาจะมางอดเป็ดรีบร้อยคิดบอะไรกุคกยิบใจกวนเรื่อยเพปันฮะ ลดนะเพื่อนไหมไม่ไม่ไม่ลดไม่ไปแบกใจไปาด้วย้าดหน่ไปมารับตรงนั้นใเงินในไปจับอะไรครับพี่หกสิบบาท นี่แน่เนี่เมพันต์พอลานิโนโ้าวตัวหนใหญ่อลงการสมคำดืออันนี้น่าจะเป็นบอสที่ใหญ่ที่สุดในคิว้องบอสนหัใจกัอสในวจเขาที่สร้างเขาบอมากมาก้แล้วไ่เคยเข่าเยอะทีเท่าในเขาไปจากสัตว์หลายสัตว์เย จะได้เข้ามาสร้างเข้าที่จะดีนี้แหละวุณรวยมากโอ้โหโอ้ไปฮะฮะฮิ๊ฮิ เราตอนนี้เฮามาวอดเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น oh! ้องว้าวบักใหญ่พ่อแพี่น้องเซนเซนทั่นพาซาโอ้โัวตัวตัวตัวเห็นอะไรกูเกี่วว้าวใหญ่เนาะใหญ่เติบใหญ่เติบได้เห็นนะนะอันนี้เพื่อนอื่นว่ามันยังก็สะพานลอยสะพานลอยอ่ะคั่วค ไปไปจ้างไปฮะไปล้างไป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 ทางนี้ดิไปนี่ไปนี่เนาะาตอนนี้ก็เฮ้ามาอยู่หน้าสะพานลอยเนาะหรือว่าขวากแกนอาสาเป็นภาษาลาวเนาะนี่อันแบบนี้นะน่าจะเป็นบอนที่มาขึนขับไปขับมาหลายนะอยู่ลาวบ่มี่ไปไหนไปเนองอยู่ตอนหน้าเอ่อเขืนท่านเลยอ่อสำหรับขวากแกนบนนี้เนาะ อันนี้เป็นเส้นทัดเนาะแล้วก็ท่านนี้เป็นขวาแขนโอเคเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่นอ้นองข,ขึ้นไปเบิ้งเนาะเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของเราชวนมาคู่คิ้วกับคู่ดอยขึ้นเมื่อกวัดแล้วละ่ะโอ้โหไห่เดา๋ยวเนาะนี่น สูงสมควรปึ๊บแดดกะแหฮงพอสมควรเพราว่เฮามาตอนนี้ก็เกือบจะอ่า11:00นแล้วล่ะอ่าโอ้ทมนี่เนาะนี่ ทางคูคิวกับคูดอยกับยูเทธภพมั้งล่ะโอ้ทุกชื่นใจเลยพ่อแม่พี่น้อ,วอ,นองวู้แบบพวกเคยเห็นแบบนี้ฮะนะนนอ๋อผุนทางเบื้องละสองเลนเมื้อนี้สองเลนเมื้อนี้สองเลนทั้งหมดชี้เลนเนาะว้าทุกๆ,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 ๆ คทางนี huh, oh, ha, ้กันอ๋อถึงสะอ่อนสุ้ใจเลยนี่ยโอ้ถบริจากพลานาเลยพ่อแม่พี่น้องคักสุดโอ้โถือถือถือถอถเป็นเส้นท่านดีที่สุดเลยเนี่ย ว้าวปอ,าวอ,าวอาวทางรถพขอแมาพี่น้องความกว้างจากเมตดบุหูเลยอันนี้น่าจะเป็นถนนลักบนเนาะหนึ่งสองอันทั้งนี้เนี่ยกับมีเติมอ๋อน่าจะขับมาแล้วก็แยกเข้าไปเนาะวันนี้เวลาไผ่ที่วันจะไปเวียกก็คือแยกเข้า,ขาไปเนาะ ทังนี้คือกันอ๋อไวันเขาขึ้นมาป่าทางสืดใจเลยงามสุดใจเลยถูก เก้าเล่นสิบเล่นสิบเล่นอะเลสิบเล่นคือการงามสุดๆกูโดยเนาะแมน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 แป๊บถนนก็กว้างแล้วแล้วก็ประดับประดาสวยงามตต้มแล้วไม่ตัวไม่ตัวยังผมแม่้ว่ามันจะกว้างแล้วมันจะเลียบไปธรรมดาเนาะแต่ว่าอยู่ในถนนอยู่แบบตามถนนจะเขามีการประดับการประดาตต้มมันอะแมนแมนเบิ้องเราแบบว่ามันมันบบุเบื่อสายตานะแบบว่ามันมีซีซั่นนะเนาะอันนี้นี่เป็นถนนคอนกรีตบอกกูโดย แมนแมนแมนคอนกรีตเนาะแปเล่นที่นี่จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็องเล่นที่อยู่ทางเข้มเป็นลายยางมักต่อยอ๋สยอยมาเลยออยู่ข้างกลางนี่ยกุมหมกลนี่ก็ซุเลยด้กงามนะเนาะโอ้โหเอเอเธอส ว้าวโอ้โหเคยเห็นด้วยเถียงขังแรกในชีวิตเลยแบบเด็กมีโอกาสขึ้นมายืนเบิ้งแบบนี้เน่นอนอ๋อน้อโอเคแน่น หลังจากที่เราขึ้นไปอยู่สะพานสะพานลอยเนาะตอนนี้นนนอ่ากวักแฟนตอนนี้ทีมงานเทากา็ได้ลงมาเราจะเข้าไปอ่าเซ็นทรัลเนาะรู้ว่าเพิ่อนจะถ่ายบอกรูคิวน่าจะบ่อยถ่ายบ่อยถ่ายบ่อยถ่ายน่าโอ้ถ่ายไรเซ็นทรัลเนี่ยได้บอสบ่สบอยถ่ายบ่ายบอยถ่ายถ้าเพิ่นบ่อยถ่ายเทาก็บ่อถ่ายเนาะอ่าเทาก็ถ่ายทายั้งนอกไข่เบิง้งก็แล้ว ต้อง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 เคารพกฎหมายบ้านเมืองของเพื่อนม่นาเราต้อง<ม>เจียมตัวเจียมใจพี่น้องเนาะว่าเราเป็นตัวน้อยๆหนึน่งคือหมดถึงแล่วเขาอีบีบเอาเมาื่อใดก็ได้ <c oughs> <c oughs> จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดกระเสียประตูนี้ประตูอัตโนมัติได้คู่ใดสร้างเขาบอกฮะโบมีบนเปิดอ่าฮ่าฮนสั่งเข แมนแมนมีเซ็นเซอร์เวลาขับไปไกลแล้วก็เปิดฮารองจะไปถามอยู่พนักงานผัอยู่ทางในบ้างว่าให้เข้าทายเด็กบัวโอเคโอเคโอเคเนาะตอนนี้เขาการแดดเข้ามาในเซ็นทรัลเป็นที่เรียบร้อยตะกี้เขาการแดดอนุญาตเพื่อนเราแหละแต่ว่างเพื่อนมาท้ายได้บ่เป็นยังเนาะคู่ดอยขึ้นขึ้นใเดือนเดือนเพื่อนแล้วเพื่อน Tại cô kêu mẹ mẹ à con mẹ chị fc bưng không sắc cướp đây liệu rồi สะดวกสบายโอ้ท oh, oh, mm ุ hmm. oh, oh, ่มพไ่นไปเลยชูแวบนี่น่ป้าทึงๆยิไงร่างการเครื่องเลือกสี่บนในบูฮูเลยโอ้อะเโอโเถอกิ้ ไปทั้งได้ป่ะนี่บูททางไปบูททางไปเลยทมงานนะบูททางไปตอนนี้มอลิจมาซื้อยังออริจันซื้อยังยักษ์ใหญ่อันแวบคู่คิ้วอ่ะนะอันไซส์กล่องโกโปรนะหรอไปท่างหานั้น เขาต่คลายอุปกรณ์กล่องอย่างนะเนาะวกกล่องหายถึสำลุลบ่ได้แรงนาสอบไปกเองสอบไปบ่งนะต่างลิ้มไปพรกอโทรศัพท์มือถือลุได้แต่มมายาเลยเห็นแล้วยาก้เนา สามพันเก้าร้อยโอ้ผนทางพี i p h โฟนเหมือนซี่ก็คือทั้งเมื่อท่นมีอยู่สามสามด้วยกันเนี่ยเห็นหลังคาละอ่าตอนนี้ฮะอยู่สั้นที่สองเนาะคุกคิวนะขึ้นขึ้นวันนี้ก็เป็นสั้นที่สาม สันที่สามนี่เพิ่นน่าจจะขายเป็นเสื้อผ้าบอกว่าเบิ้งก็สลับกันไปเนาะนอันนี้เป็นสันสองก็โอ้พุ่นหันยามาแต่พุ่นมีโทรศัพท์มือถือเสื้อผ้าอาพรอ,อ่าเครื่องอะไรทำไมนนเยอะๆของเสื้อผ้า,นนปผาไปในไอโฟนสิบห้า <c oughs> ป้าถูกราคาเท่าแถลงูกิ้วเนี่ยนี่โมกุล น่ะโอ้ยเยอะๆใช่มีเป็นอ่านขายเครื่องประดับกระ <c ười> กเป๋าอีกละ,ะกคู่ดอยยักไดดกระเป๋าอีกละห้ากับมีกระเป๋ามาหนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยฮะอ๋อกันซื้อผู้ดอยซื้อเาก็กปันกันตัวนี้ตัวนี้สองพันสามร้อยเก้าสิบบาทเนาะอ๋อก็คือซื้อหนึ่งชิ้นแถมอีกหนึ่งชิ้นอันนั้นเท่าไหรนะ่นั้น ต้องประมาณสองพโอ้งามกระเป๋างามแหงชอ้ยอนเลยสองพอยเก้าสิบบาทชายวินชายวินเนาะคนาะบอลี่เนาะงามงามนไปนึ่งอะหัยมัดสุดเลยเป็นอะไรพูดได้งามถึกใจสุด ทามีถ้ามีอบาวีก็พูดด้ดอยว่าที่ไปเอาใบนึงแล้วก็บแบงกันเหมือนกันเนาะเขาคิดว่าซื้อหนึ่งแทมหนึ่งเลยเป็นห้าร้ยกล้วยแล้วก็บาวดีออกกันพุระสองร้อยส,สามร้อยอ่ะนะ <c oughs> แล้วก็เอาแล้วก็บแบงกันคนละหน่วยใบท้าเบิง้งพี่น้องเรือขาดไม้สองพันราานอยหนึ่รอยกับสิบาทเนาอยแ้วสิบบาทอดเอัอดอดเลยตาตะกี้เท้ากันขึ้นื อ่าเป็นเดือนนี้มาอีกสั้นหนึ่งเนาะตอนนี้เขาอยู่ที่สัตติสาม่อแม่พี่น้องก็เป็นสัตนสุดท้ายแล้วละตามเทีย่ยวบนะินอันนี้เป็นหลังคาแล้วนะก่โอ้ทุสัตติสามก็ขายเครื่องไายเติบเลยแหละเนี่ยโดยฮะทางนั้นเห็นเป็นเหินจำลองนะบังคับใช่น,นี่นี่ทางนั้นเนี่นี่นเหินจำลองนะเหินจำลองอ๋อแล้วเพิ่นขายบ้าดนะเนาะ ขายบ้านอ่าถ้าสมมติเราอยากได้แบบนี้แบบนี้สิครับก็สร้างเอานะแต่ว่าเราได้แบบนี้แหละของสร้างลำเขาแมนแมนขเขาเฮ็ดให้แบบนี้เลยแมน <c oughs> อโอ้สั่นซ้ำก็ยิ่งใหญ่อลังการเลยล่ละพอไปไายโมโม่เนาะยานยันยานเขาได้เลยโอ้ส่วนนี้จะเป็นส่วนของมันนั่งกระตูน กร์ตูนฮะโอ้โหทรนใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการแค่นี้น่าจะมีเนะอฮานี่ตอนนี้หาทางคูคิวนำหน้า ปากกาลายสุดเต็มเลยเนาะปากกาโอ้โหสุดใจโอเคเนาะตอนนี้เราก็จะได้ลงไปแล้วล่ะจากสั้นทมิตไปคูด้วยไปไหมไปเลยปึ๊บปั๊บคุูด้วย เอาดีๆเลยเกืุดยอยตกใจตลอดเลยเกิอเกือบลอดนี่โอ้เห็นภาบรรยากาศดีสุดใจเลยเนะี่ย้กว้างใหญ่เติบเลยพอามแม่พิงเอ้ย ว้าวสันที่สอกอันนี้เอานั่งพักพ่อนอ่ะอ่าเป็นส่วนเสียผ้าพักผ่อนนี่ยุ่งนี่คุยบุ้งอ่ะตอนเวนบุ้งกอน จะเั่นแล้วนเปิดไฟตลอดเลยวะปิดไฟตลอดเ่ซี่สมูงเลยพี้น่องอ๋อถูกมีเงยรังการถูกเพิ่พอนี่น้องเลยนิกหน่อยฮะี่ลงไปลงไปซัดลูมพุ่นละ เชป็นจังไดครับครูเขียวอ๋อเด็กอยู่บนดอยบอกครับใช่ครับมูนที่ไซบ้าครับเด็กมีมากกว่า84คนก็หลักๆมาหาข้าวสารที่เด็กบนดอย84ชีวิตกันทั้งหมด10บกระสอบเราลองยืนระดมทุนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นวันระดมทุนวันที่3แล้วได้ข้าวสารไปให้แก่เด็กทั้งหมดสองกระสอบกว่าแล้วครับเดี๋ยวลองเชิญชวนรูวันนี้ไม่ได้ฟิกจำนวนนะแล้วแต่พี่จะช่วยตามความสบายใจได้เลยใช่แต่ถ้าลองขอได้แค่เด็กเหล่านี้ มากกว่าไปสิบสีคนก็อยากลองขอไปเนข้าวสารดูครับเผื่อช่วยเหลือได้สักสองหนึ่งหรือสองกระสอบก็ยังดีครับเพราะว่ามหาทั้งสิบกระสอบได้ไปแค่สองกระสอบมากกว่าอยู่นี่พอดีได้ที่อุปการะคุณมาครับใช่ยิงได้เจ็ดใบก็ต้องกลับันแล้วครับ เราก็ช่วยคนละเล็กคนละน้อยได้ไหมครับได้ทำความสบายใจเลยครับแล้วแต่ที่อยากช่วยเหลืออยู่อมู่รัฟังก็ดีใจกันแล้วอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยอยู่เชียงใหม่ครับียม่ที่ห้วยกุ๊กกลับแม่แตงครับกช่ก็มีโอกาสไปสำรวจมาแล้วก็ต่าแค่จริงๆครับในเรื่องของข้าวสารแล้วก็อาหารปรวันมีเด็กออทิสติกทั้งหมด2คนครับผมใช่และส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กกำพร้าเด็กบางคนก็ชุดนักเรียนก็ยังไม่มีสัตว์ก็มีโอกาสเป็นเรื่องข้าวสารครับแล้วก็บนดอยนี้เด็กในการดูแลก็มีคุณครูท่านเดียวครับที่ดูแล หรือว่าสอนแล้วสอนหนษาอังกฤษน้องจะอยู่ครับครับก็วันนี้ลองเชิญชวนดูได้ก็อยากลองขอโอกาสเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้แก่เด็กในวันนี้ครับครับครับอยู่เชียงใหม่ครับพูดให้กรุกับพอพอดีพวกเราก็เป็นยูทูบเบอร์สายบุญครับมีอะไรก็ฝากก็ฝากฝากได้ครับขอบคุณมากเลยครับฝากาประชาสัมพันธ์โครงการของเราเพิ่มเติมหน่อยอยากให้มีคนรู้จักมากๆขึ้นยิ่งขึ้นไปครับ จะมีคนเข้าไปช่วยเหลือเด็กบนดอยที่นี่ครับเป็นการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กบนดอยที่นี่ได้เทียบเท่ากับที่อื่นตามต่งตางจังหวัดที่อื่นแล้วถ้าหากว่ามีเอฟติดต,ต่อมาติดต่อหาพี่ทางไหนครับทางโครงการในเพจเฟซบุ๊กได้เลยครับของโอครงการชื่อว่า Love Sharing ครับโอ้ใช่คร<ะ>ับ<ะ>เลิฟแชร์ลิงเลิฟแชร์ลิงถ้าหากท่านไหนนะอยากต<ะ>ิดต่อนะก็ติดต่อมาทางเลิฟแชร์ลิงนะเลิฟแชร์ลิงได้เลยครับในเพจเฟซบุ๊กครับครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ อาคุกีโอเคการช่วเหลือน้องฟ้องรบกวรเขียนชื่อที่หนในเอารเป็นหลักฐานในรับเดีเป็นเจ้าที่ไม่ค่อยอยารัหอันัดมาต้องมาก่อนเพราะว่าให้น้อนใหับสมดุลร่างกายก่อน้องเป็นให้ จริงเหรอผมชอบคนเราไงคนเราใจดีอยู่เทั้งผู้หญิงแม่รักสวยจะใช้คำว่าโดยที่เป็นภาษาของประเทศเขาแล้วแบบมันดูเเขาะมากเลยชอบมูลก็บ้านใกล้แป็นไก่มากรัดใช่มากรัดหน้าตาเราไม่ท้ายกันสีผิวอะไรเหมือนกันหมดมันก็คนที่ไยกันแหละมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าแค่ที่ประเทศมาแค่นเรื่องของภาษาวัฒนธรรมหรือว่าใช่ อาหารหอมซอสเข้มขแล้วก็แล้วก็ตสนอะไรค Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ cái <laughs> hấp dẫn จำนวนอยู่หาร้อยบาทนะตับผู้ชิวเนาะรับผู้ดอยขอบค่ะยอดเลยครับพอดีเขาก็เดินสายนี่อยู่แล้วนะ,ะนครับเขีนแบบนี้เขายังไงในวันนี้น้องฟองขอญาตร่วมอัดอุลขณาบุญด้วยนะครับขอบคุณพี่สุรีพี่แสงเพชรนะคุูดอยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือดิบุญดอยมากกว่าแปดสิบสี่ชีวิตด้วยกันในวันนี้นะครับยขอ,ขอ,อบคุณมากทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนเด็กนี่นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เสนอให้รู้เป็นกระบอกเสียงวันนี้นะครับขอบคุณคารบขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับฝากโครงการเล็กๆของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับเตอนนี้ก็คือเขากำลังวัดห่านที่เขาตามหาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ครับเป็นมิเดียมอสกับอ่าคาตังของ ่าโกโปนเนาะเขาจะมาใช่นะแต่ว่าตะกี้เขาก็เข้าไปถามทางหา้านเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะเป็นห้านย้ายเลย ara, ะบิ๊กคามาลาเนาะเพราะมันเป็นน้องกะราคาอ่ามันโอ้ถูกสป็นหยอนเขากันเลยว่าโจไปก่อนเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนใครมาซื้อซื้อตอนนี้ครับออกมาทางออกเป็นทีเรียบร้อยกะโอเคสำหรับคลิปนี้นเนาะเข้ากัน พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเซนทันแล้วก็มาเบิึงสะพานลอยนะครูคิณพีนาะก็คือฮาว่าจะมาซื้อมีเดียมอลกับอาคารแต่ว่ามันจะไหนคุณพี่น้องราคามันสูงกว่าน้องอันเทากเงินเทายัง่บูธึงเท่อนั้นเนาะก็ป้าไปก่อนบูเป็นยังไงวันไหนวันไหนหาเงินได้ค่อยเอาเนาะแต่นาไปเอาโอเคสำหรับคลิปนี้เราสองสามคนขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสดี สบายดี